วันนี้ฉันเปิดรับโอกาสดีๆทางการเงิน วันนี้ฉันมั่นใจว่าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ วันนี้ฉันมีพลังสั่นสะเทือนดึงดูดเงินก้อนใหญ่ วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับเงินล้าน วันนี้ฉันรู้สึกเหมาะสมคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ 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 วันนี้ฉันเปิดรับโอกาสดีๆทางการเงิน วันนี้ฉันมั่นใจว่าฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ วันนี้ฉันมีพลังสั่นสะเทือนดึงดูดเงินก้อนใหญ่ วันนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับเงินล้าน วันนี้